พี่มุกต้องไม่หลบ รักแบบพี่น้องก่อนเออคราวนี้พี่นันซีกว่านี้อีก ซีกว่านี้ เออ สายสายไอเนี่ยไวเลสอะไรเนี่ยมันมันมันวางมือได้นี่ลูกถูกไหมฮะกระป๋องกระเป๋าวางได้ เออ ได้ที่พี่มุกพี่มุกลองสลับขา พัก เหมือนไม่ถนัดสลับด้านสิสลับด้าน ต้องหา posture ที่สองคนถนัดทั้งสองทาง
ต้องหาซ้ายอ่ะ
ถนัดทั้งคู่
ต้องหาซ้ายอ่ะ
มุกไม่ต้องกอดให้พี่นันกอดอ่าแล้วถ้าพี่มุก มือขวาพี่มุกตาย วางไว้ตรงกระเป๋ากางเกงเกี่ยวโป้งไว้ หย่อนขาได้ตอนนี้อยู่ในชุดสปอร์ต ชุดสปอร์ต
เอาแล้วไง
ลำลอง พี่นันกลับมาเป็นเพื่อน
เพื่อน
กอดไหล
กดอะไร
เออ รักแค่นี้พอว่ะ นะอยากจงครึ่มเนาะ พี่ว่ารักกันแค่นี้พอพี่มุกกอดเอวได้แล้วตอนนี้เออไม่อันนี้น่ารักแล้ว เพราะว่าเราต้องหาจุดพอดี เมื่อวานนี้มันไม่มีจุดพอดีของความรักมันอะไรก็ไม่รู้ มันจุนกันไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยเราตกลงกันแบบนี้ได้ไหม เฮ้ยพี่รักน้อง หนูก็รักพี่ค่ะ แล้วมันจะสนิทใจเว้ยเห็นปะลูก นะครับ posture อันนี้ไปใช้บนเวทีได้เพราะว่ามันเป็นมุมที่ทำแล้วสวยทั้งคู่ เอ่อพี่มุกอยู่บนพี่มุกอยู่ฝั่งนี้พี่มุกไม่ถนัด เออต้องคุยกันแม้แต่ posture ต้องคุยกัน
ได้อยู่นะ
นะไปเดินกลับมายังรักกันอยู่บ้างเอ้ยตบหัวได้เออลูบหัวได้เออ ต้องหาเพลงก็เหมือนกันนะโดยเฉพาะเพลงคู่มันยากตรงเนี้ย มันยากหาความพอดีของสองคนน่ะไอเนี้ยก็ช่วยจังเนอะไหมแต่ช่วยแล้วถ้าน้องถึงจุดจุดหนึ่งถ้าได้ มันต้องให้ความเอ็นดูหรืออะไรก็แล้วแต่มันนะมันเป็นเพลงความสุขนี้ก็เหมือนกันอย่าแยกกัน เหมือนซ้อมด้วยกันแต่แยกกันซ้อมในความรู้สึกพี่นะมันเลยไม่ไม่ไปด้วยกันเมื่อวาน นะครับไปคู่ต่อไปที่จับคู่ได้โอเคแตงโมแตงไทยเศร้าถูกไหมลูก เศร้าแต่ทีนี้พี่ขอแบบไม่เศร้ามาก เพราะว่าบนเวทีมันจะดาวมากเลยอ่ะขอลองแฟชั่นโชว์แล้วก็ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันไป นะเพลงสองคนนี้จะอยู่ในชุดราตรีนะน่าจะอยู่ในชุดราตรีไปโก สวยไหมสวยหลังตรงไหมตรง ครับทันครับ หลังตรงพี่โมพี่โมเป็นพี่ถูกไหมลูก
ค่ะ
ประสบชะตากรรมเดียวกันแต่พี่โมให้กำลังใจได้ไหมจับมือเบาๆก็ได้คู่นี้
อ๋อ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าชุดราตรีชุดมันใหญ่ เราไปจับกันแบบนั้นมันจะไม่เห็น curve ของชุดไม่เห็นความสวยของชุด ต้องมี space กันนิดนึง จับอ่าดูนะลูกมาจับมือหน่อย จับมือให้กำลังใจ ทำให้กำลังใจกันเออ นะฮะพี่ประคองน้องน้องประคองพี่ มันเป็น posture ที่ใช้ได้แค่นี้ น้องเข้าใจแล้วโลกนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองน้องเข้าไปใกล้สิ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับพี่อ่าพี่โมปล่อยมือได้เห็นไหมลูกอะไรที่มันขัดเขินดู จังหวะนี้มันสวยมันมันสบายแต่พอเข้าใกล้จังหวะนี้มันจะอึดอัดทันทีเราปล่อยได้ไหมลูก เห็นไหมลูกแล้วก็มาจับนี้แทน ไม่ไม่อีกมือนึง อ๋อไอ้นี่เขาไม่โดนตัวผู้ชายไป ไปโดน พี่ลืม
ข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
โทษทีพี่ลืมพี่ลืม
อืม
อืม ให้กำลังใจเสร็จปุ๊บนี่ไงลูกอืมมันเป็นอย่างนี้แหละเอออันนี้ก็เชื่อไหมเชื่ออืม มันเป็นความเชื่อในสิ่งที่เราร้องบอกกัน ให้กำลังใจกัน เราจะผ่านจุดเศร้านี้ไปได้นะลูกนะน้องนะ posture อย่างเงี้ยมันจะบอกไปถึงเพลงถึงท่านผู้ชมด้วย แล้วเมื่อวานบางทีตอนซ้อมหนูไม่มี posture ร่วมกันแล้วที่มันเห็นน่ะ ต่างคนต่างเศร้าไปมาแต่มันไม่มีฉับให้กำลังใจกันเลย เนาะมัน sad อ่ะ นะเก็บอารมณ์แบบนี้ไว้เดี๋ยวตอนเราถ่ายแฟชั่นนะครับคู่ต่อไป ไปอันนี้รักเกาหลี แต่ไม่ได้รักกันเองถูกไหม รักผู้ชายคนละคนพี่ว่าสองเพลงนี้คล้ายๆกันแต่เราจะไม่ได้แก่แบบนั้น เพลงเราจะวัยรุ่นกว่านี้เพราะงั้นเนี่ยชุดหนูจะเป็นกระโปรงสั้นค็อกเทลสั้น นะน่ารักน่ารักให้กำลังใจแบบไหนแบบวัยรุ่นแบบแกฉัน เราไปลูกไปการเดินก็เหมือนกันวัยรุ่นขึ้นถูกต้องไป อืมไปเดินเลยไม่ต้องจับมือก่อนก็ได้ไปถึง posture แล้วค่อยว่ากัน อย่าย่องกระทืบเท้าเอา อารมณ์ไม่ออกเน่เน่ดึงสติกลับมา เอาใหม่ขออีกรอบเดินกลับมาแบบ
บาย
ตอนนี้เราอยู่ในเพลงไหนเพลงนี้มันเศร้าไหมลูกเนื้อเพลง
เศร้าค่ะ เกือบเศร้าอะ
เพราะงั้นเนี่ยต้องนิ่งถูกไหมลูกเออโอเคกลับมาแบบนิ่ง ตามกันด้วยเพลงนี้ให้กำลังใจกันตามกัน อืมฉันก็เศร้าแกก็เศร้านะเว้ยเออ ไปอีกรอบหนึ่ง รู้สึกยังไงไปจับมือได้ลูกพี่ไม่ได้ห้ามไป เก็บอารมณ์นี้ไว้ สื่อไปถึงถึงเพลงเลย แกเศร้าไหมเศร้าเวลาคนเศร้ามือมันคงไม่ตายอย่างนั้นเออ อืม ได้ เนี่ย เพื่อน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  ตอนนี้พี่รู้สึกว่าเนเน่อะสติไม่มา เนเน่ต้องต้องต้องอินกับเพลงแป๊บหนึ่งเนาะ แฟชั่นโชว์ก็คือดึงอารมณ์ในเสี้ยวการเดินหนึ่งรอบเนี่ยให้เขารู้จักอารมณ์เราให้ได้ นะครับ ส่วน หงหยก
ค่ะ
หงหยกซึ้งไปนิดนึง
อืม
เออมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่รักเพื่อน
ค่ะ
มันกลายเป็นแบบรักแบบแบบ ลึกซึ้งกว่าพี่นันอีกอะ มัน ของของพี่นันที่ยังดึงกลับมาเลยเห็นไหมลูก
ค่ะ
จริงๆอะเรื่องของพี่นันน่ะมันลึกกว่าเราแต่พี่นันดึงให้แค่เป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องเพื่อนกว่านั้นอีกอีกรอบหนึ่งไป เพื่อนสาวแก
ต้องเศร้าปะคะ
เออมันทำกับฉันอีกแล้วอะเออ เอาขออารมณ์อารมณ์แบบนี้
อารมณ์ไหน
ไปอีกรอบหนึ่งแล้วไม่ต้องแซดมากเพื่อนสาวให้กำลังใจกันชีวิตนี้ยังอีกยาวไกล อืม ให้กำลังใจกันลูกตอนนี้มันต่างคนต่างโพสแต่ก็สวยนะ โทษเด็กๆดูนะลูกเป็นโปสเตอร์ที่สวย แต่แค่อารมณ์การ การเคลื่อนงั้นเอางี้ของหนูอะหนูสามารถสลัดทิ้งได้ใช่ไหมขอมือข้ามมาเลยหงหยก แล้วทิ้งอย่างนี้เออขอยืน เบล
อ่าด้วยกันโอเค
เอ อไม่ใช่นี่เป็นเพื่อนได้
ยังไงยังไง
อืมฉันก็ว่างั้นละแกมันอยู่ที่สายตาลูก หาสายตาถ้าเป็นเพื่อนอะได้เอาพี่เบล feeling ออกด้วยเป็นเพื่อน อืม เออว่ะเออแกเดี๋ยวไปกันต่อเนาะไม่เป็นไรหรอกโอเคน่ารักแล้ว นะครับเก็บแค่นี้พอโอเคครับ ไม่ต้องเศร้ามากเออโอเค คราวนี้พี่จะให้เด็กๆ run through พร้อมกับเพลง เปิดเพลงได้ไหมครู ขอเป็นเพลงแฟชั่นเนาะมีเอาเพลงใครเป็นเอาเพลงพี่เพลงพี่ เพลงพี่เบียร์ไง
อ๋อ
ทีนี้มันจะขัดแย้งนิดนึง คืออย่างนี้ลูก ก็ได้ได้เอางั้นขอเบาก่อน พี่เบียร์พี่เบียร์มานี่ดีกว่า ใครเปิดเป็นมั่ง พี่เบียร์ พี่เบียร์เปิดดีกว่าไม่ไม่พี่เบียร์ช่างภาพเปิด สองเราพวกเราทีนี้ พี่ขอแบบมี beat ด้วยแต่ว่าทีนี้มันจะขัดแย้งกับอารมณ์เพลงเราเนาะขอเป็นเดินแฟชั่นโชว์หนึ่งรอบแล้วพี่จะเข้าถ่ายแฟชั่นแล้ว ไม่สนใจอารมณ์เพลงไอ้ไม่ใช่ไม่สนใจอารมณ์เพลงของตัวเอง เป็นอารมณ์แฟชั่นโชว์มาหนึ่งรอบผู้หญิงก่อน ใส่รองเท้านี้ก็ได้ส้นสูงก็ได้ลูก เคล็ดลับมันไม่มีอะไรมากแอนอกกระดกก้น เชิดหน้า แอนอกกระดกก้นเชิดหน้า ขอ พี่เบียร์ดังๆเลยลูกพี่จะไม่พูดแล้วนะ ถ้าใครไม่สวยพี่จะผลักอีกรอบนึง โก้
เอาเลย
เอาเลย
หนึ่งสองสามพร้อมกันใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ทีละคนอันนี้เดินแฟชั่นโชว์แล้วไป สวยเชิดหน้าไว้ ฟังจังหวะเพลงด้วย จังหวะเพลงด้วย เออ โอเคพอได้อารมณ์หลุดเร็วมากไป ไม่ต้องไขว้เยอะหงหยก เออไม่ไขว้แล้วเราเดินสบายกว่าเอาอีกรอบหนึ่งหงหยก เดี๋ยวก่อนหงหยกยังเป็นอย่างนี้ลูกมันทำให้เดินแล้วล้ม จะอยากอยากอยากแบบนี้ก็ได้แต่หนูต้องแค่นี้ เมื่อกี้มันความความเยอะเกินไป ไปรอบหนึ่ง เออเก่งแล้วเราค่อยว่า เดินกลับมาขอแรงกว่านี้เอ้า เออ จังหวะยังไม่สม่ำเสมอไปฟังเพลงด้วยเด็กๆอาถูก อันนี้มันลูกเกดนี่เอามา โอเคไปผ่าน สวยเลยเดินเลยลูกส่งตัว ไม่ฟังเพลงเนี่ยเขาเรียกไม่ฟังเพลง เอาใหม่ดูบีดด้วยฟังบีด
เดินไปนะคะ
บีดเห็นไหมลูกมันช่วยมามา ดีขึ้นมากพอฟังเพลงแล้วดีขึ้นมาก โอเคต่อไปพี่โม นี่แหละออกเลย เราเลือกไม่ได้หรอกว่าเราจะเจอเพลงช่วงไหน คิดว่าตัวเองเป็นนางแบบเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไป ไม่ฟังเพลง พี่เบียร์ขอเพลงมีบีทหน่อย ตอน intro ไม่เอา มันยาก โอเค go สวนกัน อ่าโพสยังไม่สวยตั้งสติ เป็นนางแบบ ข้างในมันหวานเนี่ยเด็กเนี้ยข้างในมันหวานน่ะ มันไม่กระชากอ่ะ โอเคขอเดินพร้อม พร้อมที่ เอาร็อกมาลูกแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะได้ inspire มาร็อกมาจากหนูไป go rock
พร้อมกันนะคะ
พร้อม พี่เบียร์เพลงอ่ะ โอ้โหโอเคไป go
เร็วมาก
ลงไม่ต้องก้าวแรงขนาดนั้นเอาสอง สอง สองครั้งแล้วค่อยก้าวโอเคที่เรียกไม่ถูก เออ เอาพอมีเพื่อนก็ดีขึ้น โอเคขอเดียว ขอเดียวลูกไป ร็อกมา
ล็อกกันมาเสร็จแล้ว
เอออย่าลืมโพสทุกคนจุดสำคัญ ภาพนี้จะกระจายไปทั่วโลกนะภาพโพสน่ะมันไม่ใช่ตอนเดินนะ ภาพตอนที่เราโพสต่างหากที่จะกระจายไปทั่วโลกไปน้องแนน ยึดแอนอกเออ ก้าวช้ากว่านั้นมั่นคงกว่านั้น เออ โอเคดีขึ้นตอนขากลับไปพี่นันไป สวย ถ้าโพสยังไม่แข็งแรงพออ่า โอเคสวยไป ผู้ชายลุกเลย พี่เหินนำก่อนนำทีม ตามตามอารมณ์เพลง พี่เหินปล่อยไหลลูกปล่อยไหล เด็กๆดู พี่เหินปล่อยไหล เอาอีกรอบหนึ่งหย่อนตัวด้วยทีนี้หย่อนตัวด้วย หย่อนไหล อ่า ผู้ชายอาจจะไม่ยืดตัวเท่ากับผู้หญิงมันดูเกร็ง อ่าสบายขึ้นเยอะ เออรอ หย่อนไหล พี่ถังไปแบบ lively เฮ้ยเพลงไม่มันเลยอะ
Can't Help But Wait อ่ะ
Can't help but wait น่ะมีไหม เพลง beat มันหนุกอ่ะ เดี๋ยวพี่ถัง พี่ถังเดินกลับมาเดี๋ยวเอาใหม่
เพลงแรก